ที่ดีนะแต่ว่าตัวแกอยู่เนี่ยเนาะ
ไม่ค่ะเจ้าของบ่อนี่อยู่ที่บ้าน
แล้วรถเข้ามายังไงอะ
รถเขาก็เข้ามาตรงนี้
อย่างนี้เลี้ยวปุ๊บแล้วเราทำยังไง
แล้วพวกผมก็ตามเลย
ตามเข้าไปเลย
ครับ
เห็นว่าผมเห็นทาง นายช่างบอกว่า
แล้วถ้าเอกสารถ้านสามแม่งออกผิดนะจะสั่งให้ที่ดินแม่งเพิกถอน กฎหมายสิ่งแวดล้อมได้ดูอะไรมาบ้าง
มันมีตัวมาตรา 97 ที่ในเรื่องของต่อประชาชนที่ท่านพูดในเรื่องของการฟ้องทางแพ่ง อันนั้นคือประชาชนต้องรวมตัว แล้วก็ฟ้องเพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย
จะมีเรี่ยราด
ครับ
ซึ่งอันนั้นคือเรื่องที่กระทบอันหนึ่ง
มันจะเป็น
อันที่สองถ้ามันเป็นของเหลวเนี่ยมันจะไหลแล้วเหม็น
ครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้อีกอันหนึ่ง
อันนั้นจะเข้าพรบทางหลวง ครับซึ่งค่าปรับประมาณ6
เกี่ยวกับประมงประมงก็ฟ้อง เรียกร้อง ฟ้อง ตัด
อันนี้กฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาเล่นอย่างนี้
ตอนนี้อยู่
คือถ้าเอาออกมาได้เร็ว
อบจเราก็โอเคต้องวิ่งเข้าตลอด
คือเรากันอยู่แล้วเราไม่ให้ขยะ
นะครับ ปรากฏว่าเมื่อ2วันก่อนเราพบการขนขยะลักลอบขนขยะนะครับมาทิ้งในพื้นที่ นะครับแล้วก็เป็นการขนขยะที่ผิดกฎหมาย แล้วก็เราได้รับรายงาน นะครับจากการข่าว ของภูธรภาคนะครับว่ามีการลักลอบขนขยะจากพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาทิ้งในจังหวัดลำปางของเรา ถ้าจะขออนุญาตเอ่ยนามเลยก็คือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้ามา ทิ้งลักลอบทิ้งในจังหวัดลำปางของเรา เราติดตามเรื่องนี้มาเป็นปีนะครับแล้วเราก็เคยเกือบจับได้ครั้งหนึ่ง เอาไปทิ้งที่อำเภอห้างฉัตรนะครับครั้งนั้นตามรถได้แต่ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังอยู่ในกระบวนการที่จะขอหมายค้นเนี่ย เขารู้ตัวก่อนเขาก็ขนอุปกรณ์ทั้งหมดหนีไปนะครับแต่ ทางกรมน.จังหวัดเองทางตัวจังหวัดเองนะครับได้เฝ้าดูเรื่องนี้มาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็มีการข่าวว่า จะมีการลักลอบขนขยะเข้ามาทิ้งในพื้นที่ ซึ่งการข่าวตรงนี้อำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้รับทราบนะครับก็มีการซุ่ม เจ้าหน้าที่ สังเกตการไว้แล้วก็ปรากฏว่าตามวันเวลาที่กำหนดจริงๆก็มีการลักลอบ ขนขยะเข้ามาจริงๆ ถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ชอบด้วยกฎหมาย ก็คงจะไปผิดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะนะครับแต่ถ้าไม่เป็นพื้นที่เอกสารสิทธิ์ด้วยสิ่งที่ถูกกฎหมายก็จะโดนเรื่องการใช้พื้นที่อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเขตป่าไม้ นะครับอันนั้นก็จะผิดเรื่องป่าไม้ อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบกันไป ตัวจังหวัดเองก็คงจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ ในการตรวจสอบเรื่องนี้ นะครับแต่อยากจะกลับเรียนว่า เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นการหาประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่ง นะครับ ขยะวันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครอยากได้ นะครับถ้าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ค่าขนขยะไปทิ้งเนี่ยบ่อขยะขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าเก่าๆก็คิด800 บาทลูกค้าใหม่ๆคิด1,000 กว่าบาท นะครับบางบ่อก็คิด 500-600 บาท แล้วลักลอบมาขนมาทิ้งที่นี่ซึ่งอาจจะถูกกว่ามากในการขนแล้วก็ไม่ต้องจ่าย ค่าดำเนินการให้ถูกกฎหมาย ซึ่งการจะทำ MOU หรือการจะขนขยะมาทิ้งโดยถูกกฎหมายได้เนี่ย จะต้อง มีหน่วยผลิตขยะนะครับว่าหน่วยงานไหนท้องถิ่นไหนเป็นคนเก็บขยะแล้วจะผ่านท้องถิ่นไหนบ้างต้องทำ ประชาคมให้ชาวบ้านยอมรับว่าการขนขยะเนี่ย ไม่ได้มีอันตรายต่อพื้นที่ที่ผ่าน ขยะต้องเป็นขยะที่ เป็นขยะที่อาหารหรืออะไรก็ตามเศษอาหารอะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นขยะอันตรายไม่ได้เป็นขยะที่เป็นมลพิษ นะครับไม่ใช่ขยะติดเชื้อถึงจะขนมาได้ กรณีอย่างเงี้ยขนข้ามเขตมาเนี่ย อาจจะคิดค่าขนตันละ500 บาทแต่ไม่มีอะไรที่ชุมชนท้องถิ่นของเราจะได้ประโยชน์เลยเป็นการหาประโยชน์ของคนที่ทำผิดกฎหมายทั้งนั้น นะครับถ้าถามว่าจะทำได้ไหมถ้าถูกกฎหมายทุกอย่างก็ต้องมีการทำประชาคมชุมชนของเราก็อาจจะทำได้เหมือนกันเงินก็ควรจะเข้ามาพัฒนาท้องถิ่นแต่ก็ไม่มีแต่ช่วงนี้ที่น่ากลัวก็คือว่า มันเป็นช่วงของโควิด เราสวมหน้ากากอย่างเงี้ย หน้ากากนี้ก็เป็นหน้ากากเป็นขยะติดเชื้อประเภทหนึ่ง นะครับวันนี้เอามาใส่รวมเราไม่รู้ว่าขนมาแล้วทิ้งแล้วเกิดฝนตกน้ำช้าออกไป จะเกิดมลพิษต่อชาวบ้านในแหล่งน้ำที่ใช้เลี้ยงสัตว์ปลูกผักอะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้ขนาดไหนเพราะไม่มีการตรวจสอบ ซึ่งก็คงจะเอาเรื่องนี้รายงานส่วนกลางด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ของเราแต่มีอยู่หลายๆพื้นที่ ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายแล้วก็เอาเปรียบประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่อย่างมากนะครับ จากภาพถ่ายเนี่ย มีการเอาขยะไปเกินเขต เอกสารสิทธิ์เกินเขตนส.3 กนะครับเดี๋ยวจะให้ที่ดินตรวจสอบว่าเอกสารนส.3 กเนี่ยแถวนี้ได้มาชอบหรือผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าเป็นการตรวจสอบทั้งระบบนะครับ เราก็คงจะเร่งรัดดำเนินคดีแล้วก็คงใช้กฎหมายทุกฉบับนะครับในการดำเนินการ ผมก็คงจะติดตามดูอยู่นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะขอรายงานภายใน7 วัน
นะครับ เมื่อวันที่ 16 เราได้เบาะแสว่าจะมีการลักลอบ นำขบวนขยะเข้ามา ทิ้งในพื้นที่ของอำเภอเมืองลำปางมาจากเชียงใหม่ เมื่อเราได้รับข้อมูลตรงนี้ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาซุ่มเฝ้าระวังตั้งแต่คืนวันที่ 16 เหตุการณ์มาเจอเมื่อประมาณ เที่ยงคืนเศษๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีการลักลอบ นำขยะเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ทำการเข้า ตรวจยึด รถขยะดังกล่าวแล้วร่วมกันแจ้งหน่วยต่างๆเข้ามาในพื้นที่รวมทั้งขอให้ผู้ควบคุมรถ และเจ้าของพื้นที่ได้ มาคุยมาพบปะกัน ซึ่งในเบื้องต้นเองเจ้าของรถก็บอกว่าได้ มีการนำมาทิ้งเป็นเบื้องต้นแล้วก่อนมีค่าหน้านี้สักเที่ยวสองเที่ยว
ตามที่ข้อมูลท่านนายอำเภอได้กล่าวไปแล้วนะครับ ที่ว่ามีการดำเนินการจับกุมมาตั้งแต่วันที่ 16 นับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยเราก็ส่งเจ้าที่มาร่วมดำเนินการ จนถึงขณะนี้เราได้ประสานงานกับฝ่ายป่าไม้นะครับ ก็คือสำนักงาน จัดการทรัพยากรไม้ที่ 3 ลำปางนะครับ ร่วมกับ สำนักงานของทสจ.ในการพิสูจน์พื้นที่ว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ประเภทใด ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย เราได้เอกสารเบื้องต้นว่า เป็นนส3นส3กประมาณนี้นะครับ ประมาณ 17 ไร่ ซึ่ง พื้นที่ที่ ทิ้งขยะเนี่ยเราประเมินดูแล้วเนี่ยมันล้ำออกไปจาก 17 ไร่ค่อนข้างจะเยอะ เบื้องต้นเนี่ยผู้กระทำผิดเนี่ยฮะก็อ้างว่า มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเกินจากเนื้อที่ 17 ไร่แต่ยังไม่ได้เอามาแสดง ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะเรียกเอกสารที่เขามี ว่า มีกี่แปลงพื้นที่จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะมาเทียบกับ พื้นที่ที่ทำการทิ้งขยะว่าเกินจาก แปลงที่มีสิทธิหรือไม่ หากว่าเกินจากสิทธิที่เขามีเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต่อจากนั้นไปเนี่ยเป็นพื้นที่อะไร ซึ่ง เป็นที่แน่นอนแล้วว่าหลังจากเกินจากพื้นที่ที่นส3ไปเนี่ยมันจะเป็นเขตป่า หากว่าล้ำไปในเขตป่าเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติป่าไม้ เพิ่มอีก1ข้อหานะครับ ภายใน 7 วันนี้จะทราบครับว่า เป็นพื้นที่อะไรแล้วเราจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ ขอบคุณครับ